สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูต่ายค่ะ
ครูครีมนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ
ทดลองอะไรคะครูต่าย
กิจกรรมมีชื่อว่า สีเดินได้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ในการทดลองนะคะก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แก้วน้ำหกใบนะคะ สีผสมอาหารและกระดาษทิชชู่นะคะ
มาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะนำแก้วนะคะทั้งหกใบมาเรียงชิดติดกันนะคะเป็นวงกลม จากนั้นคุณครูก็จะเทน้ำใส่แก้วเว้นแก้วนะคะเด็กๆ แล้วก็แก้วนี้นะคะใส่ทั้งหมดสามแก้วนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะนำสีผสมอาหารหยดลงไปนะคะ โดยจะใช้สีเหลืองนะคะ หยดลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ ที่เราเทน้ำลงไปสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูจะนำกระดาษทิชชู่นะคะ มาหมุนเป็นเส้นนะคะ เริ่มมือเลยค่ะอันนี้คือเราจะทำสะพานให้สีเดินนะคะเด็กๆ คุณครูจะทำอยู่ทั้งหมดหกเส้นด้วยกันนะคะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเด็กๆ เราได้ทั้งหมดหกเส้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำกระดาษทิชชู่นะคะ มาหย่อนใส่ระหว่างแก้วแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นสะพานให้สีเดินนะคะ เด็กๆ เด็กๆรอดูการเปลี่ยนแปลงของสีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าแก้วน้ำหนึ่ง สอง สาม สามใบนี้จากตอนแรกที่ครูต่ายไม่ได้เติมน้ำลงไปเลยใช่ไหมคะและทิ้งไว้สักพักจากนั้นก็มีน้ำขึ้นมานั่นเองและสีก็จะเปลี่ยนไปจากสีเดิมจากตอนแรกที่ครูต่ายเติมสีลงไปนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะครูครีมเกิดจากอะไรนะเรามาฟังคำตอบกันนะคะเด็กๆเกิดจากกระดาษทิชชู่นะคะมีคุณสมบัติไว้ดูดซึมนะคะน้ำก็จะเดินทางผ่านกระดาษทิชชู่จากแก้วที่ไม่มีน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลลงไปนะคะโดยสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะเด็กๆอ่ะแก้วนี้กันนะคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีส้ม สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีเขียวค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับการทดลองสีเดินได้ เด็กๆทำแล้วอย่าลืมโชว์ผลงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูต่ายแล้วก็
ครูครีมต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ